เมนยาสุโอะมึงมาผิดเกมมะเนี่ย
แหวะคู่รัก จะอ้วก
เอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยมันทีซัมเหรอวะทำไมกูเห็นหัวใจสามอัน
เอ้ย ไม่ใช่แล้ว
ก็กูเมื่อกี้กูเห็นหัวใจสามอันมันทีซัมเหรอวะ
มีสองคู่
อ๋อมีสองคู่ อีกคนนึงแบบว่าเป็นเพื่อนรักกับอีกคนนึงใช่ไหม
อืม
เฮ้ยแต่มันก็ต้องขึ้นเป็นเพื่อนรักดิเออทีซัม
เพื่อนรักหักเหลี่ยม อุ้ยมันมีแก๊กกับอีบีได้อีกแล้ว
แก๊กสลิมอีกแล้วเอา
มาแล้ว
มีเอลสูด้วยโอ้ยนี่ไง ไอในงานไปฮาร์ปงานไปฮาร์ป มันฟิก อุ้ยมันจริงกูเจ็บจังวะ อุ้ยระวังแก๊กนะ เอออุ้ย ไม่นะ เออเออกันให้อยู่กันให้อยู่ครับ
ไม่ถึงเฉยเลย ไปรู้จักมะเร็งเหรอ มะเร็งยาสุโอะ
อืม มะเร็งเฉยๆไม่มายิง
อะไรของมึงอ่ะ มึงเล่นอะไรของมึงอ่ะ
เอาเอาตัวติดชิด
อุ้ยเฮียอีนาแรงจัดไอ้สัตว์ พลาสติกแม่ง ติดทีหน้ากูสั่นเลยเมื่อกี้
โอ้ยไม่มีนะ
มึงมาดิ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 
อุ้ยจุ๊บอุ้ยดึงอุ้ย
เรียบร้อย
เสิร์ฟกูแน่
โยนเกมอ่ะเขาหลามโยนเกมอ่ะ ตายสามเคยเห็นนาคอสคิวไหมเฮ้ยอุ้ยอุ้ยแรงนี่แรง
ใคร
มึงอ่ะโยนเกมอ่ะ
โอ้ย อืม
วิลล่านี่น่าโดนสแนปชิบหายเลยวะ
ยัง โอ้ยมึงก็คิดไปไป
ดาววะ
เดินไปกินสักคำให้แกชื่นใจหน่อยไหม
มีเอาหวานจัง
ขอนะขอสแต็กนะ
เดินไปหยิบแบบกลับกินแล้วคำหนึ่งให้แกชื่นใจ
เราวีล่านะวีล่าในพุ่มโหกูโดนเครียดเลยว่าครึ่งหลอดเลยอะ
แฮปปี้
ไม่มีล้างนะยังไม่มีล้างนะ
มันก็เรียกแมวมึงไอ้ปีโอ้
หายละโอ้ กูเผลอไปเก็บโอ้
ก็แม่กูเดินมาเนาะ
มึงก็บอกมันจะเดินมาทำเหี้ยอะไร
เยอะมากเยอะมากบนเยอะมาก
อืมกูก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันวะ
มึงมาบนทีบนโคตรเยอะ
มันคิดถึงมึงหรือว่ามันยังมันเหงาหรืออะไร
เยอะ
ก็เราก็ late game เหมือนเดิมมันได้แหละเราก็
สี่ตัวเลยมั้ง
late game เหมือนเดิมมาแหละดูจากทีมละ เราเลี้ยวนี่ต้อง late game เลยอะ แล้วก็ไหนจะพวกกูอีก
ไอ้เหี้ยไม่ได้วะไอ้สัตว์ มันหวงของอ้าว สลิมกระโดดเบาไอ้เหี้ย
ก็ชอบเวลาสลิมมันโดดแล้วมันโดดอยู่กับที่อะ แม่งเป็นเหี้ยอะไรที่โคตรฮากูบอ้กเลย
โอ ย มึงมันเยอะอ่ะมันไม่มีล้างอ่ะอ๋อมีล้างด้วยว่ะลืมละ ม
โอ้เอาอีกแยะ
ี ลืมปะ
เฮ้ยเหี้ยแม่งจุบกูแน่สัตว์
ปิ้น
กูแทงคืออื้อหือไอ้เหี้ยนี่ดูดเลย
ล้างแล้ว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  โอ้ยโอ้ยมันดึงกูอะ ฉุดกระชากลากดึง
กีนาไปไหนวะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไหนดิ
โอ้โหอยู่เลย ไอ้เชี่ยเกินไป
รอรอ โซนนี่แหละ ตาย เออสวยหน้าอีล่ะ
อุ้ยนาไปเร็วจังวะไอ้เหี้ยมันยังอยู่ล่างกูอยู่เลยไม่ใช่เหรอวะ
<coughs>
ไปโคตรเร็ว
ทำไมบอลมันเดือดจังเลยวะกูไม่เข้าใจ
เป็นแครี่ก็งี้แหละครับเลนบู
บู
เรียบร้อยสัตว์อ๋อโดดโดด
ถ้าบูขนาดนี้ไม่ต้องให้กูเล่นเถอะ
โดดมึงโดดมาทำไมน่ะ
กูเบื่ออีแก๊กสุดละ
อะไรอะไรมึงตามนาคอสทันเปล่า
อีแก๊กกับอีวีล่าเนี่ย
พี่เด็กแว้นเก่านะเว้ยน้อง ตามพี่ทันเปล่า
ระวังหลัง ทันไหมไม่ทัน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยมันล้างว่ะโอ้ยไม่นะ ปิ้น
เอ้าแล้วแทงคลิปเฉย
กูจะตายห่า
เออยีน่าขึ้นบนนะระวังด้วย
อืม มาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อย เนี่ยสองตัวน่ารำคาญจัดเลยทั้งอีแก๊กทั้งอีวีล่า วีล่ามัน4-1แล้วเฮ้ย ล้างกูเพิ่งมาตอนกูตาย
เอ้าไอ้เหี้ย
เบื่อจัง
เพราะระวังเพื่อนไปแล้วไปแล้ว
อาคอนทุบหัวแม่ง
คืนนะคืนนะ
ไปแล้วไปแล้วดักตูกูอีกปะเนี่ย
ระวังยีน่านะ ถอยได้ปะรับอยู่รับอยู่ไปรับอยู่
มีล้างอยู่นะ
โอเคเชี่ยเอ้ยคิตตี้เฮ้ยชิป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วถอยเลย
โอ้โหแม่งไม่มีโดดจริงกับเพื่อนโทษที
กดล้างแล้วนะ
งาน
โอ้โหนิดเดียว
โอ้นิดเดียวเอง
เอาไปเอาดิ
จะอะไรกัน
เฮ้ยสลิมมันถึก
ได้ไหม
จนสำหรับกูมันถึกมากเลยเว้ยหรือกูคิดไปเอง
สวย
เฮียถึกจริง
เออ เมื่อกี้กู ตอนก่อนรอบนั้นนะกูโดดป่ามันกูโดดป่าไม่เข้าเว้ยเฮีย ถึกชิบหายออก
นี่ใครเล่นรอเรียวเป็นปะ
เป็นนะแต่ว่าต้องรอเลทอะต้นเกมเล่นเป็นก็ยากอะ
ผมไม่ใช่เลน mage ไง
ถ้าโดนกดอะ
ไอ้ไม่ใช่ main mage อ่ะไม่ใช่เล่น main mage คือเล่น mage ที่เก่งเนี่ยแล้วอยากลองไงเหลือแค่ mage อย่างเดียวที่เล่นไม่ได้ ก็เลยถามดูว่าเล่น
เอาเรียบร้อยจุบลมไม่ดีเฮีย
เล่นเก่งเลย
ได้เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวตาหน้าเล่นให้ วันนี้อยากเล่นออฟบ้างเนี่ยดิเมนออฟมาเนี่ย
ตายสักทีเอ้ยโทษเพื่อน
ชิบหายแล้วไม่มีล้าง
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดดมารับจุ๊บมันนี่
อื้อหือจุ
ไม่มีล้างอ่ะ
มันยืนยิงอยู่หลังสบายเลย
โอ้ยไลน์กลุ่มไอ้เหี้ยส่งงานเหี้ยในตอน4
อืม
ทุ่ม 5 ทุ่ม
คือเล่นสบายเกินไปแล้วนะ
เรียบร้อยป้อมเป็นของกูไอ้สัส
อืม เกิด เขาลองอยู่นะ
โอ้โหกูนึกว่าจะสู้อุ๊ยมึงสู้แล้วเนี่ยมึงอยู่กับเพื่อนมึงสู้แล้วเนี่ย
กลางอ่ะมึงช่วยเพื่อนที
ไป hayate ผมเอาด้วย
ได้อยู่ได้แก๊กอยู่แต่เอลสุนี่น่าจะ
โอ้ยสัตว์ตุย
เฮ้ยรอดอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวีล่าวีล่าวีล่าป่านั้นน่ะป่าล่างป่าล่าง โอ้โห
โอ้โห
รถใครวะ
อืม
<laughs> น่าจะกูแหละแต่
อุ้ยมันวาร์ปมันวาร์ปมันวาร์ปใส่
เด็กแว้นเต็มบ้านวะ
มันวาร์ปใส่เมื่อกี้ในอีวีล่ากูเห็น
เหี้ยหน้าบ้านกูแม่งเป็นทางยาวอ่ะมึงต้องเข้าใจเลยมันก็แบบแป๊บ
วาร์ปเหมือนไว
มึงก็เอาลอง มึงก็ลองเอาลวดไปขึงแล้วไม่ก็เอาตะปูวางโรยไว้ถนนน่ะ
มือเมื่อกี้นี้วีล่ามันวาร์ปใส่
เหี้ยปวดจิตทุกคน
เห็นนะ ลมดึงนะ
ต้องเอาให้สุดดิวะมึงจะปรับปรามแก๊งเด็กแว้นมึงต้องเอาให้สุด ลูกผู้ชายไม้ตะพด
ได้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 
ปั๊บ
ผู้ชายไม้ตะพดปะไม้ตะพดจัด
โอ้โหโดนดูดเว้ยจบเลย
เฮ้ยแจ็คนี่เป็นตัวทำลายฝันจริงๆโดนไปอย่างสวยอ่ะ
น่ารำคาญแกอะ
ไม่ได้ลำเลยจบเลย
ดูด
แล้วมันมีวีล่าด้วยอะ
ตัวดับฝันของเธอเลยนะ
ไออีวีล่าอีเทียเนี่ยวาร์ปใส่สัตว์
ตายสัตว์
นี่
จะเอะตัวเองไอ้สัตว์ทุก
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยแล้วกูไถผิดด้าน
ตัวเลยทีนี้
เฮ้ยรอไว้รอไว้รอไว้กูจะจบกูจะจบกูจะจบไปรอไปดิ
แตกกระจายเลย hayate
เออกูพยายามอยู่เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยตัวไหนหายวะเฮ้ยเคียนี่หาย สลิม สลิมหาย
อือหือ
เดินติดเฮียอะไรเนี่ย
เกลียดสำเนียงว่ะ อีวีล่าไปไหนวะ
วิ่งแม่งน่าโดนจัดกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยฟรีกิก
เอากลางอะ ตายหาแล้วป้อมกลางกู
ในกันในกันในกัน
ทันอยู่มั้งมันยิงคลิปอยู่
อีวีราชื่อเหี้ยอะไรเรียกมันด่าแม่งดอกทอง
อะไรพี่รัก เจ้าพี่รักเจ้า
อืม
ชื่อเฮียอะไรวะ
บลาวมาก
พี่รัก
ตั้งชื่อแบบเนี้ย
พี่รักเจ้าเหรอบอก
ภาษาคาราโอเกะเหรอ
อ๋อพี่รักเจ้าพี่รักเจ้าเออ
นะ
เฮียอะไรเนี่ย
ไม่มีล้างนะ
อุ้ย
เฮ้ยมันเลิก
อุ้ยชิป
เอามันดิแจ็คเกียร์เนี่ย
ดูดแล้วมันเลิกดูดแล้ว
เอ
โอ้ยกูตาย
อ
ตายคู่เลยอีดอกดู นอนคู่กันเลย
เอาไอ้เหี้ย
จะล้วง
เรียบร้อยดอกจิก
โอ้โห
เตรียมโดดนะเพื่อนนะ ตัวนั่นไง
ซีซีเยอะอะตอนเนี้ยซีซีเกือบทุกตัวมั้งเนี่ย
ตาหน้าเล่นหน่อยยาดีกว่า
ไม่เหลือเหลือสูตัวเดียวไม่ซี
เอาวับฮีล่า ฮีล่ามัน
เห็นไหมกูบอก
ได้ได้
วับอะไร
แล้วมันวาร์ป
จะจบป้อมมันจะจบป้อมมัน
มีล้างนะมีล้างนะ
ยีน่าปาดปาดไม่อึดตัวเหี้ย โอ้ยโอ้ยโดนปัดโอ้ย
โอ้ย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 ไปไหนเฮ้ย
เมื่อกี้นี้ใครวาร์ปบ้างนะ
ทันบ่
ใครวาร์ปบ้างนะ
วีล่าเห็นชัดๆก็วีล่าตัวอื่นไม่รู้
เนี่ยกลาง
เอ้าป้อม
เฮ้ยเพื่อนหลังเพื่อน
ไม่เคยคิดถึง
โดนปิดว่ะเพื่อนกู
อือหือไม่เป็นไรถือว่า mission กู complete อยู่ดันให้มันไปฝั่งกูอะ ดันเลนอื่นเลย โอ้ตังกูนำขนาดนี้อ่ะเนี่ยกูเล่นอย่างเงี้ย
กูจะดักมึงไอ้สัตว์
ตังกู7,000กว่าไอ้เหี้ย
เอาเฮียแล้วโดนด้วย
เอามันนี่อีสัตว์เนี่ย
เออ
เรียบร้อย
เออควายตายซะอีโง่ โง่จริง
อีนาไม่ถึกนะมันยังสู้กูไม่ได้เลย
ล้างแล้ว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 
เฮ้ยดึงไม่โดนเฉยไอ้เหี้ย
ได้ไหม
โอ้โหสลิมมันยิงฟรีว่ะ
ไอ้เฮียโดนตัน
ใช่สลิมยิงฟรี
เฮ้ยอีเหี้ยนั่นน่ะอีเหี้ยนั่นวาร์ปอะ วาร์ปเฉยอีควายเนี่ย
ถ้า
โอ้ย
สลิมเอ้ยเพื่อนระวัง
จะไปงัดซะหน่อย แก้
งัด
คิว อุ้ยเหี้ยนั่นไม่ตาย
เฮ้ย แม่งเอ้ยเหี้ย โอ้โห
อ่ะมุดดินเกมมิ่ง
จบกัน
อื
ไม่ตายมันไม่ตาย
ม
ถอยเลยถอย
โอ้โหดู
เดี๋ยวได้
เลยถอยเลย
เลือดมัน เลือดมันแต่ละตัว
เมื่อกี้กูกันให้โบดัมถอยมันไม่ถอยอ่ะมันวิ่งกับกูอีกแล้วเนี่ย
เอาก็เห็นมึงเข้าไปกูใส่เลย
ก็กูให้มึงถอยกูไม่ได้ให้มึงเข้ากับกูกูวิ่งอยู่เมื่อกี้เนี่ย
กูไม่รู้ครับกูใส่อย่างเดียว
โดนแม่งสตันเฮีย
แค้น
แม่งมีบัฟแดงแล้วแม่งกูหนืดมากเลยเฮียเมื่อกี้สลิมอ่ะ
น่าจะตายนะสลิม
เอามันเออเอามันเอามันเออควายตายซะ
เออไอ้เฮีย
โง่จริง
เดี๋ยว
เฮีย
อุ้ยเยอะนะ
มาเตีย
เอาตายสิอย่างเงี้ย
เยอะนะ เรียบร้อยเดี๋ยวปิด <laughs> ความรัก
โอ้แล้วโดนจุบไอ้เฮียกูวิ่งมาใหม่วะเนี่ย
ความรักลอยไป
ไอ้สัตว์ช็อตนี้ตายงูจัด
อืม เจนะกูคุมมัน
เอาปะจะเอาไหมจะล้วงให้จะล้วงให้มีตัวล้วงอยู่
คุม ปุ๊บไม่โดนแฮ ไม่โดน
อะไรอะไรทำไร
เออ
เหยียบอีกอะกูว่าเหยียบ ยืนมึงยืนซูก็ยืนแหวกูเอ้ยแม่งวีลาตกใจ
มีล้างอยู่นะ
อะไรสลีมเปิดอันติทำไมอ่ะไอ้เฮียนี่เจอหน้ากูต้องเปิดอันติเลยนะเว้ยเป็นเฮียอะไรวะ กูล้วงขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยไถเบาเลย
เอาได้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 สวยถอยก่อน
กดล้างแล้วนะกดล้างแล้วนะ
รอหาจังหวะล้วงอยู่มึง
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าพูดนั้นอะ
เอา
ไม่เป็น
ก็โดนกูดิเนี่ย
เอลสูเอลสู อีเหี้ย
นะ เดี๋ยวเริ่มลอง
เอลสูเป็นอีเหี้ย จะเป็นงั้นซะหน่อย
วีล่าเนี่ยเฮีย
มันมีอันติมันใช้อันติไปแล้วเอลสูอะ
สวัสดีอุ้ยไอ้เฮียโดดมา
โอ้โห
โดนดูหมดเลย
ไหมไอ้นี่
จบเลยโดนดูหมดเลย
ไอ้เฮียโดดมาโดนดูด
ไอ้เหี้ย กู อุตส่าห์งัดวีล่าได้เสือกดูดพอดีด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
เออเข้ามันโดนดูดีเลย แม่งเปิดอันติมันรู้นะใช้ skill ตอนไหน
อุ้ยโอ้โหแรงจังวะ เฮ้ยกูขวานนะเฮ้ย ทันอยู่
เรียบร้อยอุ้ยเอาเฮียแล้วหันไปตีแก๊กเฉยเลยสกิลสอง
อะไรกัน
<laughs> งงจัด
เลี้ยวมาสดไหม
เกลียดจัง
เดี๋ยวพิมพ์ให้
มารยาทอะมีไหม
เดี๋ยวนะเคลียร์คลิปสักคนนะ เคลียร์คลิปสักคนนะใจเย็นนะ
<laughs>
เฮีย เด็ก เฮ้ยมันไม่ตายนะเออสวย
ตายตายอยู่ตายอยู่ไอ้เหี้ยป้อมกูแตกมันมาเล่นเลย
ไอ้ที่นี่ต้องตายสัตว์ตัวทำลายไฟเหรอ
ถูก
เฮ้ยเฮีย
เลย
โอ้
หมดเลย
โห
น้ำเพิ่งมาอีดอก ยอดไปเร็วปะ
อือหือ
น้ำมาตอนที่ตายแล้วอะ
อูแล้วกู ไปเลยเพื่อน ระวังนะแรงนะ
กูจะเรียกอีวีด้ามาด่านะเกลียดแต่ หลายรอบอีสัตว์
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เอาสลิมก่อน สวยได้สลิมไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยโอ้ยแต่คลิปไอ้เหี้ยดูเลือดป้อมดิ
เข้าบ้านไม่ได้เลย ไปได้เลย กูไปนอนหน้าประตูอีก
อุ้ย
เฮ้ยวีล่าแผนสูงว่ะ
มันอันนี้เลยวะ
อ๋ออะไรอะไรอะไรของมันนะอะไรของมันนะ
อุ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยระวัง carry ฝั่งมันนะอุ้ยแต่ว่าแคปอมไปแล้วได้เวลาทำงานแล้วเพื่อน โอ้แม่งเสือกมีคลิปเว็บอื่นมาอีก
เอ๋ควรสาด
อืมอะไรวะอะไรวะ
อะไร
ใคร
ไม่รู้
ของ
พูดอะไร
ไม่มีใครด่าแล้ว
มัน
ใครดันเขาอะ
โอ้แล้วเดินแล้วเดิน
แสดงว่า
แม่ง
แสดงว่าโดนเพื่อนด่าแน่เลยอะเขาพิมพ์ออกอะ
เออลืมปิดทั้งหมดเนี้ย
จริงนะดู
ร้อยเลย
ตรงนี้เดือนโดนเพื่อนด่าแน่ ด่าไปนะจริงด้วย
แล้วคนเขา
ขอคลิปเล็กดิขอคลิปเล็กดิขอคลิปเล็กดิยังไม่ได้ฟาร์มเลยเนี่ย
กูจะด่ามึงด้วยค่ะอีวีล่า
โทษด่าป่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่กูด่าค่ะเฮ้ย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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันโห
เอออี
เยอะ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 
เอาได้นะเอลสูอะ สวยได้อยู่
วีล่าจะเอตัวเองตายซะไอ้เหี้ย
ล้างแล้วล้างแล้ว
แล้วกูมายืนสู้อะไรกับแก๊กวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยกูสาคุมดักทางไปทางนั้นล่ะ
ได้ กำลังไปกำลังไป
จะงัดกูจะงัดกู
ไอ้นี่ไปไหนสลิมไปไหนวะ สลิมไปไหน
มันดุจังวะ
ดูดไปแล้ว
เออ
ไหวไหวอยู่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 จบได้จบได้จบได้ อย่าตายก็พอ
เอาป้อมได้ไหม
ได้ครับได้
โอ้โหแล้วจะโดน
อุ้ยเอาตายดิอย่างเงี้ยรออะไรอะ
แทงป้อมอยู่อ่ะ เอาคีปอีดอกมึงก็มีนี่หว่าทำไมมึงไม่เดินมาวะ เฮียนี่
อะไรนะค
งัดสวย
นะ
ไปไหนได้เหี้ยอื้อหือ
ได้ไหมน่ะ
โอ้ยมึงอย่าเดินหนืดอย่างนี้สิวะ
คุมไว้ก่อนคุมขู่ คุมขู่คุมขู่
เอาอีกเอากลางเอากลางเอากลาง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินมาเลยเดินมาเลยโดนลมเดินมาเลยลมเดินมาเลยเออ อู้โอ้โห
สวย ถอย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 ใจเย็นเอ้ยเอ้ย
สองทีหายึดแม่แรงจังวะ
ได้ปะวะ
ได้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 เออช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันโดนมัน
โอ้ยโดนความรัก
จ้าเอ๋ อุ้ยเหี้ย จ้าเอ๋ไปเลยเหี้ย
รอดแล้ว
เรียบร้อยไม่เป็นไรโทโร่กูไปแล้วจังหวะเนี้ยโทโร่กูไปแล้ว โทโร่กูไปแล้วมึงโดนมึงโดน
ขอให้สนุกกับการเกมคีป
ตึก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 
เดี๋ยววะ
เป็นแหวนวง
ตึกตึกตึก
ตะเวนของพี่
โอ้คลิปซูเปอร์คลิปก็สู้ไม่ไหวอ่ะ โทโร่สามหน่อ
เพราะพี่
สามทหารเสือ
สามทหารเสือ
นี่มึงโดนต่อยแน่มึงโดนต่อยพี่ละ
โดนต่อยแน่มึงโดนต่อยแน่
เอาดาวก็นั่น
เอาดิเนี่ยมันเปิด map ไปแล้วมันไม่เห็นใครไหมฮะเอาเลย รอได้เกาะเกิดกูยังไม่เคยได้ใช้เกาะเกิดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยตังค์แม่งไม่พอสักที
เหลียวหาคนไม่เจอ โอ้ย
เคลียร์คีปสนุก มึงดูสแก๊กโดนต่อย
ไม่ได้ละมันตายยากจังวะ
รุ่นนี้รุ่น
ผมยืนแทงชิวๆฮะ
โอ้โหมีดาร์กตัวทีนี้มึงบันเทิงไอ้เหี้ย
มีล้างนะมีล้างนะ
เฮ้ยระวังนะ
วันนี้
ระวังพลาดนะ เออ เอาเหี้ยนี่ก่อนก็ได้เลยสัตว์
ล้างแล้ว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 
มึงมันน่ารำคาญ
ไปแล้วซิ่งแล้วไอ้เหี้ยลง
แตกหนึ่ง
อุ้ยไม่โดน
กูลงวีล่าให้กูซิ่งแล้ว
โดนกูแน่ไอ้ตายตายปะโมกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนเนี่ย
มันโดดหนี คือตายปะโมกแต่
อุ้ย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 แครี่โดน
ตีโดน บ้องข้าวหลามงัดหน้าไปหนึ่งที
เรียบร้อยมึงโดนไอ้ปล่อยให้แม่งคลิปตีมันตายดิเนี่ยไอ้เหี้ย ปล่อยคลิปตีมันตายดิ
ทำอะไรเอ้ยมันเกิดมันเกิดมันเกิด
เออเออ
เกิดไอ้สัตว์
ป่าโง่โง่
ยังไงเดี๋ยวพ่อหนุ่มเอลสูตัวเดียวละ
ปากโง่โง่
เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้
แตก
ย
<laughs>
หายฟิล์ม
อ้าวเฮียเอ้ย
เรียบร้อยวาร์ปใส่
เสียฟอร์มมันอะวางแผนกับต้นเกม เลยเกมโดนเขาเล่นเอา
อืม
เรียบร้อย
แล้วมันว้าร์ปมาคนเดียวด้วยนะเขามากันเป็นคู่กันนะโดนรุมด่าแน่
ไม่รอด
อืม
อืมทีซัมเขามาทีซัมอะไรเงี้ย
อืม เขามากันเป็นคู่
พี่รักเจ้า
พี่รักเจ้ารักเจ้า